บ้านของเฮาดีหลายจักว่าเป็นแนวนั้นแม่นผมย่อยองดีจริงจังว่าไปบ้านนาสิเว้าย่อยองว่าดีเฮ็ดจังสีผู้สมเบิ่นทำบุญเด้อยาพอวัดบ่มางานลุ่นคาบ่เอาปานนี้บ่ลำขึ้นเวทีจังมีของตอนมาของกินครบคู่หากสิรู้ดีพร้อมขันตอนรับรองจังละแม่นเฮ็ดถูกต้องสมเบิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนเอามาปูสู่คนเบิดเยี่ยมก็เสียงคนนั้นฟังคำว่ามีนายบ้านของเฮาผู้มีการศึกษาผู้นั่งฟังก็เรียบร้อยผู้ไกลขึ้นก็ยังพวกศรัทธากสิตังสิตั้งเหล่าอย่างเต็มเต็งเซ็งกันไปในในเรือนไหลค่าข้างให้คนทางบ้านลืมนอนในนางเจ้าให้ลืมเขาแลนเขาจะท่าเจ้าว่าดีเฮ็ดอีหลีหรือบ่ได้เฮ็ดเล่นสมคำสมศาสนาในนาคนย่องว่าดีว่าดีมีคนย่องว่าดี เอาฮันนี่ยกแหลกแหกบานพี่น้องยกไหวอ้อย่อคู่ เพิ่นว่าสิทธิ์น้ำพอกอน้ำคู่กี้กระปูต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายตามหลักมาลองหมอลำสิทธิ์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สิทธิ์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้ เพิ่นว่าเตรียมบีเข่าเตรียมเจ้ายืนยาสิบืนโตเป็นคนผู้น้อยก่อนสิซกสิต่อยต้องมีคู่มีบากาบายเอาหาวันท่ามันจังถูกเกตหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ตายแม่คนดีไปใส่กับบ่อึดตั้งแต่มูยาสิเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกลอกว่าบ่มีอาจารย์ เพิ่นว่าสิทธิ์น้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำคู่ผู้ใดดูผู้นั้น ได้เถิดทูลมา จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนหูจักนั้นหูจักนี่ทุกๆอย่างบ่มีเสีย ผมสุรสิทธิ์น้อยดาวเหนือบ่แม่นสิทธิ์ลืมคุณขอเถิดทูลเนาะเอาไว้ บ่คือคนบางคนครูเพิ่นสอนมาดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเที่ยง ลำจนมีชื่อเสียงจากคนสอนผลอยู่เขาบัดคำเอา ผลอยู่เอา ผมสุรสิทธิ์บ่ได้ก้าวเล่าดูถูกให้เสียหาย มือนี้พระเดชพระคุณคุณพ่อไว้พดมาแข่งคุณพ่อสังวันหน่อยดาวเหนือ ให้เป็นแสงเทียนใต้เป็นแสงไฟ แจ้ง สว่าง ให้คุณพ่อนำทาง เป็นแสงไฟนองส่องแจ้ง ยำลำลอง แม่ลามวนอี ยำลำลอง แม่ลามวนเอียง มาเด่นน้อง เออ ละนาม อ่ะยกแหลกแหกบานยกไหวอ้อยอกู้สิทธิ์น้ำหอก่อน้ำกู้กี้กระปูต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายตามลักมาลองมาลำสิทธิ์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สิทธิ์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้เป็นหมอลำก็ต้องมีคู่เป็นนักมวยก็ต้องมีคู่ใส่ใส่ก็ต้องคันคู่เป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำเนาะแม่เนาะอันยกนี้ยกแรกหอกหมาน ล่องหยังล่องหมอแค้นว่าสิดีไปหนาหรือศิลาถอยหลังบ่เอาเจ้าเงาหมอแค้น เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละแม่มือนี้เป็นนอละแม่นวันเต่าวันเต่าเอาบุญคุณพ่อเรียนนอนอวนเอ้ยคนละมาสองอังแดนกระเต็มคุ้มของสนามคนไหลมาจังน้ำจังน้ำละห้องโฮโซบุญด้วยเดชคุณนอละแม่นของผมของผมผู้หมอลำวันนี้หมอลำดีมาแล้วคนกระแซวแน่นอังถ้ารอฟังละแม่นเก้ามือเก้ามือถ้ารอจ้างใส่บุญอีกตอนหนึ่งว่าจ้างผมได้แล้วได้แล้วว่าเท่าแก่ดีใจไผนั่นดื้อแล้วก็ยินมือยก มือยงปบมือหาเต้นว่าเสียนนอละแม่นคนโกคนโกมาลำชูนี่กะมวนสมควรละนอละแม่นมือนี้ มือนี้มาแล้วเบิ่งเอาเบิ่งคักคักนอละแม่นพวกเจ้าพวกเจ้าเอามืออื่นเสียดายสีเสียใจนอละแม่นภายหลังภายหลังว่าได้ฟังลำน้อยไผเด้อพอได้ฟังลำคอยลำคอยสิบขึ้นกับบ่เปือนบุญเจ้าเกินจังมาพอมาพอพอเห็นคอยแต่ละที่ไผได้ฟังลำอยู่มือนี้มือนี้มาใครแน่บุญอายผมเสียดายผู้บ่เห็นหอดคนหอดคนบ่ได้ฟังเสียงซ้ำเลิกมาแล้วให้ซุ่มเจ้าซุ่มเจ้าละกลับขึ้นไปเปลี่ยนผู้อยู่เฮือนกายพร้อมให้พร้อมมาฟังแท้ดังกันให้ละมาพบมาพ่อพ่อแม่ลุงตามาเบิ่งสาเทียเดี๋ยวละเบิ่งกันขึ้นนี่เดือนละที่ปีละครั้งละครั้งฟังสายอีปางเดี๋ยวเบิ่งยากเนาะละแม่นว่าสันว่าสันละหันหน้าพาฝนบัดนี้มาหอดแล้วหอดแล้วมาเบิ่งมันคักแม่นจังไดกะสุตักเต็มทนตักเต็มทนละกนกันวันนี้ไผบดีตนหานอาสิมีคนเก่งเสียงทอใดเนาะละแม่นกะได้ กะได้บ่มีย่านไฟผมไฟผมบ่มีย่านไฟ ผม